อ่ามาดูเพลงนี้ครับ Slow Intro อ่าอยู่ใน key A minor ครับ เริ่มต้นโดยเราสไลด์สายสี่ครับ มาช่องช่องที่สิบสี่ ลงไปสายสามลงที่สิบสอง สิบสี่ แล้วก็ดัน หนึ่งเสียงคลายลงมาสิบสี่ สิบสอง สายสี่ลงที่สิบสี่ ลงไปสายสามลงที่สิบสอง ขึ้นมาสายสี่ลงที่สิบสี่ ครับสายสามลงที่สิบสอง สายสี่ลงที่สิบสี่ ลงไปสายสามลงที่สิบสอง ที่ที่สองนะครับ ดัน ดันสายสอง สามลงที่สิบสี่ ดีซ้ำ ขึ้นมา สาย ลงไปสายสองที่สิบสอง hammer on มาสิบห้า pull off มาสิบสองขึ้นมาสายสามที่สิบสี่ ลงไปสายสองที่สิบสอง ขึ้นมาสายสามที่สิบสี่ สิบสองแล้วก็ดีดซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มาสิบสี่ สายสองสิบสอง สาย กดออฟมาสิบสอง